นุ่นสุทธิภาพูดแล้วยันกับนิกกี้รักกันแค่พี่น้องชี้มีปัญหากับก้อยเพราะเหตุนี้ จากกรณีนักแสดงสาวนุ่นสุทธิภาถูกโยงเอี่ยวดราม่าปมข่าวเลิกราของนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพรหลังคนจับผิดคลิปที่ทำงานร่วมกันว่ากอดหอมแนบชิดนัวเนียกันเกินพี่น้องไม่เกรงใจไม่ให้เกียรติแฟนของอีกฝ่ายจนถูกทัวร์ลงล่าสุดค่ะ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวนุ่นได้ออกมาโพสต์เคลียร์ดราม่าผ่าน ไอ จี Story ยืนยันความสัมพันธ์กับนิกกี้ว่าเป็นได้แค่พี่น้องที่ผลักดันและซัพพอร์ตกันเรื่องงานเท่านั้น อีกทั้งยังพูดถึงประเด็นที่ทำให้นิกกี้และก้อยมีปัญหากันด้วยว่าเกิดจากเรื่องของอะไร โดยเธอได้ระบุว่ามีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น ซัพพอร์ตกันเสมอ ถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอด มีแต่ความหวังดี ส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลย แยกเรื่องส่วนตัวกับงานชัดเจนค่ะ เรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้น นุ่นได้รับรู้มาว่าเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ได้ตกลงนัดกันไว้ ทำให้มีปัญหากัน ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะขณะที่โลกโซเชียลมีการพูดถึงประเด็นของสาวนุ่นผ่านแฮชแท็กนิกกี้ก้อยกันเป็นจำนวนมากจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์และทำให้เจ้าตัวนั้นถูกดราม่าถล่มยับในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ